สวัสดีครับ ผมแมงจากช่อง Mank Smile นะครับ วันนี้เราจะมาตะเวนกินกันที่ย่านบรรทัดทองนั่นเอง Let's go เราเริ่มจากการเดินทางด้วยรถไฟฟ้านะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่สะดวกเดินทางด้วยรถยนต์เนี่ยถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีเลยนะ โดยที่เราจะต้องนั่งมาลงสถานี BTS นะครับผมที่สนามกีฬาแห่งชาติ หลังจากนั้นออกทางออกที่ 2 แล้วก็เดินตามทางรถมาได้เลยนะครับผมเมื่อเพื่อนๆเดินมาสักพักหนึ่งก็จะเจอป้ายจุฬาซอย 5 แบบนี้ แล้วก็อีกนิดนึงก็จะเจอถนนบรรทัดทองครับผมซึ่งมีโลตัสอยู่ขวามือของเรานั่นเอง และเมื่อเพื่อนๆได้ยินเสียง <laughs> ปี๊ดปี๊ดนั่นคือรู้เลยว่าเราถึงบรรทัดทองแล้วนะครับผมอ่ะมาดูดีกว่าครับผมร้านแรกของเรา นั่นก็คือร้านเนื้อแท้เซียนเตี๋ยวนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไงเนาะ อือฮึนี่คือบรรยากาศในร้านนะครับผม ก็จะชิลๆหน่อยเพราะว่าเรามาช่วงร้านเปิดพอดี <laughs> อ่ะส่วนอันนี้คือเมนูครับเดี๋ยวเพื่อนๆก็สังเกตดูทั้งราคาแล้วก็เมนูต่างๆของร้านนี้ได้เลยเนาะ ก็ถือว่าเป็นเรตราคาตามในห้างเลยเนาะ เรตราคานี้เดี๋ยวผมจะลองสั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อรวมมาลองชิมดูเพราะเขาดังเรื่องเนื้อเนาะเดี๋ยวจะมาชิมกันดีกว่าว่าเนื้อเป็นยังไงบ้างนี่คือหน้าตานะครับผม สั่งมา2ชามเนาะ เพราะเดี๋ยวเราต้องไปกันต่ออีกเยอะเลย <laughs> และก็ถึงเวลาแกะปากแล้วครับผม <laughs> ดูว่าพูดอะไรเนาะ เพราะด้วยความที่เราไปตรงนี้เราไม่ได้มีไมค์ดูดเสียงไปเนาะมันก็เลยค่อนข้างที่จะ ยากต่อการพูดตรงนั้น ต้องขออภัยเพื่อนๆตรงนี้เนาะก็เลยต้องมาพากย์เอาเองดีกว่า เดี๋ยวอันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองชิมน้ำซุปกันก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไงเนาะ <laughs> ซึ่ง <laughs> น้ำซุปเนี่ยหอมมากเลยตามคลิปบอกเลย อ่ะแต่ส่วนตัวของผมเนี่ยน้ำซุปร้านนี้จะถือว่ารสชาติค่อนข้างกลางๆนะครับผมหมายถึงว่าไม่เข้มไปไม่เค็มไปไม่หวานไปไม่เผ็ดไป ก็คือน่าจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบปรุงเนาะอันนี้คือส่วนตัวนะความเห็นส่วนตัวของผม แต่ทีเด็ดของร้านเนี่ยอย่างที่บอกไปเรามาสั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนาะเพราะว่าเขาดังเรื่องเนื้อก็คือทีเด็ดของเขาเนี่ยอยู่ที่เนื้อตุ๋นนั่นเองที่ผมกินเนี่ย ถือว่าทำออกมาได้ดีมากหอมมากก็คือไม่ได้มีกลิ่นสาบของเนื้อเลยแล้วก็นุ่มละลายในปากเลยอันนี้ส่วนตัวชอบเนื้อที่สุดแล้วนะครับผม เส้นก็ไม่ได้ไม่ลวกออกมาได้ดีนะครับผมส่วนอันนี้ตับนะครับตับน่าจะเป็นตับเนื้อนี่แหละ ไม่แน่ใจว่าปกติเนี่ยผมไม่ค่อยได้ทานตับเนื้อเนาะเลยไม่รู้ว่าปกติเขาทานยังไง เพราะว่าตับเนื้อของที่นี่จะค่อนข้างแข็งหน่อยเหมือนทำมาค่อนข้างให้สุกเลยอาจจะต้องเป็นอย่างนั้นเนาะเพราะปกติแล้วผมทานพวกหมูเนี่ย ตับมันจะนิ่มเลยอันนี้เพื่อนๆยังไงลองคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแต่โดยรวมเนี่ยที่ชอบนะครับ1ความหอมของก๋วยเตี๋ยวเนี่ยโอ้โฮหอมเตะจมูกมาก2ก็คือเนื้อตุ๋นเนี่ยดีมากเลยกับ3คือลูกชิ้นเนี่ยดีผมชอบลูกชิ้นมากเลยนะครับผม ไปเรามาดูร้านอื่นกันต่อนะครับต่อจากของคาวก็ต้องเป็นของหวานนั่นเอง <laughs> นั่นก็คือร้านหนึ่งนมนัวครับ ซึ่งร้านนี้ถือว่ากำลังมาแรงเลยกำลังเป็นกระแสเลยนะครับแต่ใครที่จะมาเนี่ยแนะนำนะครับควรจะต้องมาจองคิวตั้งแต่ช่วงร้านเปิดเนาะหรือเขามีการจองคิวผ่านแอป QQ ด้วยเนาะเพื่อนๆสามารถกดจองคิวตรงนั้นได้เลยแต่ควรจะต้องมายืนรอหน้าร้านนะหลังจากที่เราจองคิวผ่านแอปแล้วเพราะว่าแอปเนี่ยค่อนข้างที่จะรันช้านิดหนึ่ง ดังนั้นถ้าไม่ให้พลาดแบบผมซึ่งผมพลาดไปแล้ว <laughs> ก็คือเราจะต้องมายืนอยู่ที่หน้าร้านนะครับ และนี่คือเมนูทั้งหมดที่เราสั่งมานะครับ มีขนมปังแล้วก็มีนมทั้งหมด3แก้ว1ก็คือมีเจ้านมนัวปั่น แล้วก็นมนัวแบบเย็นลองสั่งมาทั้งคู่ดูว่าเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดูดีกว่าแก้วแรกนี่ก็คือนมนัวเย็น ซึ่งรสชาติโดยรวมของผมเนี่ย ไม่หวานมากไปแล้วก็ค่อนข้างหอมเลยทีเดียวนะครับผมทำออกมาได้ดีเลยนะรสชาติสำหรับคนที่ไม่ทานหวานเนี่ยถือว่าดีเลย แล้วเดี๋ยวเรามาลองชิมแก้วต่อไปกันครับผมนั่นก็คือเจ้านมนัวปั่นเนาะ มาดูกันว่ารสชาติจะคล้ายๆกับนมนัวเย็นไหมส่วนอันนี้เพิ่งมาเสิร์ฟใหม่นี่ก็คือ White Malt นะครับผมเดี๋ยวเราค่อยชิมแก้วสุดท้ายเนาะเดี๋ยวมาชิมนมนัวปั่นก่อนว่าเป็นยังไง ส่วนตัวผมเนี่ยเจ้านมนัวปั่นเนี่ย รสชาติเหมือนกันนั่นแหละเพียงแต่ว่าพอเขาไปปั่นเนี่ยอาจจะเพิ่มความหวานขึ้นมาดังนั้นคนที่ชอบความหวานแล้วก็ชอบกินแบบเครื่องดื่มปั่นเนาะสั่งเป็นแบบปั่นได้เลยเพราะความหอมเหมือนกันเลยแล้วก็มีความหวานเพิ่มขึ้นนะครับผมส่วนแก้วสุดท้ายคือ White Malt ของเรา White Malt เนี่ยถือว่าเป็นเมนูที่ผมชอบที่สุดนะ เพราะอะไรเพราะว่ามันหอมมากก็คือมีความมันของไอ้เจ้านมนัวนี่แหละแล้วก็เขาก็ใส่ White Malt เข้าไป เลยกลิ่นหอมมากดูหน้าตา <laughs> บวกกับที่นี่เป็น signature หลักเลยก็คือเขาใส่แก้วเยติหรือแก้วเย็นเนาะก็คือกันความเย็นออกนั่นเอง ดังนั้นเขาไม่จำเป็นต้องใส่น้ำแข็งเพื่อให้รสชาติของนมเสียไปเลยซึ่งดีมากและแล้วขนมปังก็มาครับผมเดี๋ยวเรามารีวิวขนมปังกันต่อดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้าง ที่เราสั่งมาจะเป็นเซตกลางนะครับผมซึ่งมีขนมปังทั้งหมด3แผ่น หรือประมาณ9ไม้นั่นเองเพราะว่า1แผ่นก็จะได้9ลูกเนาะแล้วเขาก็จะมี dip ให้ทั้งหมด3อย่างให้เลือกได้เลยนะ ของผมเนี่ยสั่งเพิ่มมาอีก dip อีก1อย่างเพื่ออยากชิมนั่นเองซึ่ง dip เนี่ยก็คือ20บาท เพื่อนๆสามารถสั่งเพิ่มได้เลือกได้เลยว่าอยากได้ dip ไหนเนาะ เดี๋ยวเรามาชิมขนมปังธรรมดาก่อนว่าเป็นยังไงเนาะขนมปังเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีนะอันนี้คือกำลังนึกอยู่ เพราะว่าเรากินเล่นเปล่าๆเนี่ยก็ไม่ได้หวานไปแล้วก็ไม่ได้จืดไปแล้วก็หอมเนยด้วยแล้วก็กรอบนอกกับนุ่มในเลยก็คือถือว่าทำได้ดีเลยนี่คืออีกเหตุผลหนึ่งที่ผมสั่งมาเป็นเซตแบบนี้เนาะบางเซตเนี่ยเขาจะมีพวก dip ราดมาเลยหรือไอศกรีมอยู่ข้างบนซึ่งถ้าเราทานช้าเนี่ยขนมปังก็จะหายกรอบผมเลยสั่งมาแบบนี้เพื่อเอามาจิ้มกับ dip ส่วนอันนี้ที่ผมเพิ่งจิ้มไปเนี่ยคือลาวาไข่เค็ม รสชาติดีมากอันนี้ชอบมาก dip อันนี้ dip ที่2คือฮอกไกโดนะครับผมนมฮอกไกโด อันเนี้ย ถือว่าเป็น the best สำหรับผมเลยเพราะว่า dip เนี้ยหอมมากแล้วก็ไม่หวานเกินไปแล้วก็มันๆกำลังดีเนาะ ส่วน dip ต่อมาครับผมก็คือจะเป็นช็อกโกแลตเบลเยียม เดี๋ยวเรามาชิมกันดูตอนนี้คือหมดไปแล้วไม้หนึ่งนะ <chuckles> ดังนั้นถ้าคนทานเยอะผมว่าก็แนะนำสั่งเซตใหญ่ดีกว่า เดี๋ยวลองชิมกันหน่อยดีกว่าว่าช็อกโกแลตเบลเยียมเป็นยังไงบ้าง สำหรับส่วนตัวผมเนี่ยช็อกโกแลตเบลเยียมเนี่ยเขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัวของเขาสำหรับที่นี่เนาะสำหรับร้านนี้ ผมเลยรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ค่อยเข้ากันกับเจ้าไอ้ขนมปังอันนี้ส่วนตัวนะ อาจจะไม่ค่อยเข้ากันสักเท่าไรนักสำหรับผม เดี๋ยวเรามาลองชิมอันต่อไปดีกว่าก็คืออันนี้จะเป็นราสเบอร์รี่กับสตรอเบอร์รี่นะครับเป็นแยม อันนี้ก็ถือว่า ถ้าสำหรับคนชอบทานเปรี้ยวโอเคแต่ของผมเนี่ยถ้าเป็นของหวานเลยเนี่ยชอบความหอมกับนัวๆมากกว่าก็เลยชอบทั้ง2อันแรกมากกว่าก็คือมีลาวาไข่เค็มกับนมฮอกไกโดทานคู่กับนมเนี่ยอร่อยเลยครับ <chuckles> แต่ว่าถ้าคนชอบเปรี้ยวเนี่ยมากินสตรอเบอร์รี่ราสเบอร์รี่เนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่ารสชาติจัดจ้านเลย <chuckles> มาต่อของคาวกันเลยดีกว่าครับผมกับร้านเสน่ห์ลาบก้อยนั่นเอง ซึ่งผมมาร้านนี้เพื่อสิ่งเดียวเลยนั่นก็คือบะบกหรือเมนูบักบกนั่นเองบักบกย่างเนาะเขาว่าเป็นเมนูในตำนานของชาวจุฬาเขานั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันซึ่ง ต้องบอกก่อนว่าผมลองไป search ดูไม่เคยได้ยินคำนี้เขาว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของวัวนี่แหละ เป็นส่วนกกหูหรือแถวๆใต้คางของวัวซึ่งรสชาติจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะครับ เดี๋ยวจะลองชิมแบบไม่จิ้มก่อนนะครับผมว่ารสชาติจะเป็นยังไง ส่วนตัวผมเนี่ย ผมรู้สึกว่ารสสัมผัสและกัน texture เขาเนี่ยมันจะเหมือนกับกึ๋นเหมือนกึ๋นไก่ประมาณเนี้ย <chuckles> ถ้าเพื่อนๆเคยกินกึ๋นเนาะมันจะเป็นอย่างนั้นเพียงแต่ว่ามันจะไม่กรึบขนาดนั้น ยังมีความเป็นเนื้อๆอยู่บ้างไม่มีกลิ่นคาวนะ ชอบเลยส่วนตัว มาต่อกันที่ตำป่านะครับ ลองชิมดูเนาะปกติชอบตำป่าที่สุดเลยในบรรดาส้มตำเพราะว่ามันมีหลายอย่างให้กิน <chuckles> อย่างร้านนี้ถือว่าทำออกมาได้เยี่ยมเลยนะผมว่าน่าจะเป็นที่ทั้งปลาร้าเขาด้วยแล้วก็คนตำด้วยโอเคเลยเพราะว่าถ้าร้านส้มตำเนี่ยที่ไหนที่ร้านปลาร้าถ้าปลาร้าดีเนี่ยทุกอย่างจะดีไปหมดเลย <laughs> ยิ่งเอาเจ้าบักบกเนี่ยมาจิ้มกับเจ้าตำป่าเนี่ยโหอร่อยมากเลยครับ มาต่อกันดีกว่าครับผมกับเจ้าเสือร้องไห้เนาะว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาลองชิมกันดูว่าเขาจะนุ่มไหมจะเหนียวไหมแล้วก็หอมหรือมีกลิ่นสาบไหม อันนี้ขอดมก่อน <laughs> กลิ่นดีกลิ่นดี <laughs> ส่วนตัวผมเนี่ย ของที่นี่นะเสือร้องไห้เนี่ยจะค่อนข้างเคี้ยวนานไปหน่อย แต่ไม่ได้เหนียวมากนะ เคี้ยวเพลินๆอยู่แต่ว่าพอด้วยความที่เขามีรสชาติออกเค็มแล้วกัน พอกินไปเรื่อยๆเนี่ยมันรสชาติเค็มออกมาเรื่อยๆตอนเราเคี้ยวดังนั้นถ้าคนชอบแบบรสจัดหน่อยรสเค็มหน่อยเนี่ยถือว่าน่าจะโอเคสำหรับทุกคนที่ชอบเมนูแบบเค็มๆเนาะแต่ส่วนตัวผมชอบบักบกกับตำป่าของที่นี่ที่สุดยิ่งทานเข้าด้วยกันเนี่ยเข้ากันมากเลยครับ เรามาพักทานน้ำเพื่อสุขภาพกันบ้างดีกว่าครับผมกับร้าน Moood นั่นเองเรามาสั่งเจ้าเมนู Orange Passion Fruit นะครับผมหรือก็คือเป็นน้ำส้มที่ผสมกับเสาวรสเนาะบวกกับมี เจ้าสับปะรดด้วย3อย่างผสมกันโดยที่ที่นี่เขาจะไม่ใส่น้ำเชื่อมเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่าว่าเจ้าไอเมนูที่เราสั่งมาเนี่ยรสชาติเป็นยังไงกันบ้าง ซึ่งดีไซน์แก้วเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับผมสำหรับคนสั่ง Take away หรือสั่งกลับบ้านเนาะ เพราะว่า ดูแน่นหนาดีแล้วก็ไม่น่าจะหกแน่นอน <laughs> เดี๋ยวเรามาชิมกันดูดีกว่าด้วยความที่เขาเป็นสมูทตี ผลไม้เนาะซึ่งเป็นผลไม้สดแล้วก็ ไม่ใส่น้ำเชื่อมพอไม่ใส่น้ำเชื่อมเนี่ย ความหวานต่างๆเนี่ยมันจะขึ้นอยู่ที่ผลไม้ตามแต่ฤดูกาลนั้นๆเนาะเดี๋ยวเรามาชิมกันดูว่าจะสดชื่นขนาดไหน ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบทานผลไม้อยู่แล้วผลไม้ปั่นเนี่ยแล้วก็จะบอกร้านค้าทุกร้านเลยว่าจะไม่ใส่น้ำเชื่อมนะครับผมอย่างที่นี่เขาจะไม่ใส่น้ำเชื่อมอยู่แล้ว ชิมดูเนี่ยถ้าใครเดินมาแบบเดินมาเหนื่อยๆร้อนๆเนี่ย <laughs> มาดูดที่เนี่ยสังเกตหน้านะความจริงไม่ใช่เปรี้ยวขนาดนั้นนะคือมันสดชื่นมาก <laughs> ก็คือถ้าเพื่อนๆ เดินมาเหนื่อยๆเนี่ยมาสั่งร้านเนี้ยโอ้โฮดูดเข้าไปก็คือหายเหนื่อยเลยแถมร้านนี้นะครับผมเข้ามาเนี่ยเขามีแอร์เย็นๆให้เรานั่งแล้วแน่นอน1 2ก็คือมี Wi-Fi ให้ด้วยชาร์จไฟได้ด้วยบวกกับมีห้องน้ำด้วยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่จะมาที่นี่นะสะดวกมากครับผม เพื่อสุขภาพกันพอแล้ว <laughs> เราก็มาต่อกันที่ร้านม่วนใจ๋นะครับผมก็คือร้านหมูกระทะนั่นเอง <laughs> ซึ่งเรายืนอยู่หน้าร้านเขานานพอสมควรนะครับผมดูเมนูเนาะซึ่งเจ้าของร้านหรือไม่แน่ใจว่าใช่เจ้าของร้านหรือเปล่าเนี่ยเขาเดินออกมาบอกว่าที่นี่น้ำจิ้มอร่อยมากนะ <laughs> เราก็เลยอะบวกกับที่เนี่ยเมนูแต่ละเมนูสังเกตราคาไหมครับราคาค่อนข้างดีเลยนะ ก็เลยเข้ามาเลยครับผมเราก็เลยสั่ง พอประมาณแล้วกันเพราะด้วยความที่กินมาหลายร้านแล้ว <laughs> และนี่คือน้ำจิ้มนะครับผมที่เจ้าของร้านเขาเคลมว่าอร่อยเนาะเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันว่าเป็นยังไงเนาะ เมนูที่สั่งก็จะประมาณนี้ครับผมแล้วก็ที่นี่เด็ดก็คือเมื่อมีหมูกระทะเขาก็จะมีเก๊กฮวยวุ้นให้เราด้วย <laughs> สามารถสั่งได้เลยซึ่ง ของมันต้องคู่กันอะเนาะ <laughs> แต่แนะนำถ้าสมมุติเพื่อนๆที่นำรถมาก็ไม่ควรสั่งเนาะ <laughs> เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่าว่าเจ้าหมูกระทะจะเป็นยังไงบ้างนะครับ รสชาติของน้ำจิ้มที่นี่นะครับผมต้องบอกก่อนว่าหอมมากนะสำหรับผมชอบเลยกลิ่นเนี่ยดีเลยส่วนรสชาติเนี่ยก็ค่อนข้างไปทางหวานหน่อยหนึ่งแต่ไม่ได้หวานมากเกินไปนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ชอบรสประมาณเนี้ยมาได้เลยเนาะ แล้วก็ถ้ามาเป็นร้านแรกเนี่ย สงสัยจะหมดร้านอยู่ <laughs> เดี๋ยวไปดูร้านอื่นกันต่อดีกว่าครับว่าร้านต่อไปตอนนี้ของคาวแล้วก็ต้องต่อของหวานถูกต้องไหมครับไป ร้านต่อไปที่เรากำลังมาคือร้าน Rollertoaster นะครับผม เราจะมากิน toast กัน <laughs> พุงไม่แตกแล้วไม่หยุดครับ มา เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่าว่า toast ที่นี่จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูหน้าตาได้เลย นี่คือหน้าตาของ toast นะครับผม เขาจะเอาเป็น toast วงกลมเนาะ ก็คือตามชื่อเลย Roller <laughs> แล้วเขาก็จะไป grill ไปเหมือนไปจี่แล้วกันกับกระทะ แล้วก็ใส่น้ำตาลข้างหน้าเขาเนาะ แล้วก็เขาก็จะผ่าไอ้ตัว ตรงกลางของ toast เนี่ย เพื่อบีบเจ้า dark choc ที่ผมสั่งไป ผมจะสั่งเป็น dark choc เนาะลืมบอกไปแต่บอกเขาว่าไม่ต้องใส่เยอะไปไส้เนี่ยเพราะด้วยความที่ผมปกติทานของหวานจะไม่ค่อยหวานมาก แล้วก็ไม่ชอบอะไรที่เป็นไส้เยอะๆเนาะ <laughs> เดี๋ยวมาดูหน้าตาเสร็จหลังเสร็จกันครับว่าจะเป็นยังไง และนี่ก็คือหน้าตาหลังเสร็จครับผมได้เรียบร้อยแล้วทะแดนฮ่าฮ่า <laughs> เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมกับ Rollertoaster นะครับผม Dark Choc <laughs> ไม่รอช้าครับผมง่ำเข้าไป1ที <laughs> ต้องบอกว่ารสสัมผัสของเจ้า Rollertoaster เนี่ยครับผมข้างหน้าเนี่ยจะกรอบด้วยความที่เขาเป็นน้ำตาลเนาะที่เขาเอาไปจี่ข้างหน้า toast แล้วข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นตัว toast เองเลยเพียวๆเลยซึ่งข้างหน้ากรอบข้างหลังนุ่มดีนะครับผมส่วนด้านในเนี่ยไส้เจ้า Dark Choc เนี่ยค่อนข้างหวานนะไม่เข้มรสชาติเข้มไหมเข้มอยู่แต่ว่าค่อนข้างหวานอยู่พอสมควรเลย ส่วนเจ้าวิปครีมข้างหน้าเนี่ยที่ผมชิมดูนะก็มีรสหวานพอสมควรเหมือนกันดังนั้นถ้าสำหรับคนที่ชอบหวานเนี่ยน่าจะโอเคเลยแต่ถ้าสำหรับคนไม่ทานหวานอาจจะต้องลดไส้เหมือนผมเนาะ แล้วก็นี่โซนหน้าร้านครับผมเขาก็จะมี paint ผนังเนาะให้เราไปถ่ายรูปนิดๆหน่อยๆถ้ามาช่วงเย็นเนี่ยแสงน่าจะสวยครับผม ไปร้านอื่นกันต่อ เรามาอยู่กันที่ร้าน Haab นะครับผมขนมไข่เตาถ่านสูตรดั้งเดิมจากสงขลานั่นเองอ่านตรงตัวเลย <laughs> ซึ่ง อย่างที่เพื่อนๆเห็นกันตั้งแต่ต้นคลิปเรากินมาเยอะแล้วตอนนี้คือเราถึงขีดจำกัดแล้วครับผมเราเลยมาซื้อกลับบ้านแทน แต่ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ฟังณตอนนี้เลยว่าจากที่เราซื้อไปแล้วไปชิมที่บ้านมาเป็นยังไงบ้างนะครับผม ตรงนี้เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ ถึงแม้ว่าจะต่อคิวเมื่อกี้นี้เพื่อนๆเห็นไหมครับว่ามันมีคนต่อคิวค่อนข้างเยอะเลยแต่ว่ารอคิวไม่นานนะแป๊บเดียวก็ได้แล้วเพราะว่าเขาทำสต็อกไว้ตลอดๆแต่ว่าทำสดใหม่ตลอดนะครับผมอันนี้คือหน้าตาของขนมไข่เนาะซึ่งผมชิมแล้ว ตัวขนมไข่ของเขาเองเนี่ยขนมปังดีเลยผมชอบเลยกรอบนอกนุ่มในเวลาเราไปอบเพิ่มนะเวลาเอากลับบ้านแต่ว่าไส้ในเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นเนยหรือคัสตาร์ดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหวานส่วนตัวสำหรับผมนะค่อนข้างที่จะหวานไปเนาะ และยังไม่หยุด <laughs> แต่ร้านนี้เป็นร้านสุดท้ายแล้วครับผมชื่อร้านว่า Chocalii นั่นเองเรามาซื้อครัวซอง dip นะครับผมซึ่งเขาจะเอามา dip กับเจ้าตัวช็อกโกแลตหรือ milk chocolate เนาะผมไม่แน่ใจแต่เป็นสูตรของทางร้านเอง เหมือนกันครับผมเรามาซื้อกลับบ้านเนาะท้องเราไม่ไหวแล้ว signature ของที่นี่เขาจะเป็นเจ้าตัวท็อปปิ้งเขาที่จะเป็นตัวสตรอเบอรี่เนาะกับ องุ่นที่คนสั่งเยอะที่สุด แต่ผมว่าทีเด็ดของร้านเขาเลยนะครับผมคือเจ้าตัวช็อกโกแลตนี่แหละ ว่าเพราะว่าเป็นสูตรทางร้านเขาเองผมชอบตรงที่ว่ารสชาติของช็อกโกแลตเขาเนี่ยเขาไม่หวานเกินไปแล้วก็มีความเข้มของช็อกโกแลตพอสมควรเลย แล้วก็มีความหอมน่าจะเป็น hazelnut เนาะ ถือว่าโอเคเลยในบรรดาที่ผมชิมช็อกโกแลตทั้งหมดมาในวันนี้นะถือว่าที่นี่ดีที่สุดเลย ยังไงเพื่อนๆมาลองชิมกันได้นะไม่ว่าจะเป็นร้านไหนที่ผมมาตั้งแต่แรกแล้ว สำหรับวันนี้แหละน่าจะลากันที่ผมกำลังเดินกลับเนี่ย <laughs> ผมเดินกลับไปทาง MRT นะเรามาจาก BTS ใช่ไหมครับเราจะไปทาง MRT เพื่อที่จะดูของกินอื่นๆเผื่อบ้างไปเรื่อยๆแต่คาดว่าน่าจะไม่ซื้ออะไรไปแล้วครับผมประมาณนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และขอบคุณเพื่อนๆมากที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ และมาดูกันว่า EP หน้าผมจะไปไหนผมจะกินหรือจะเที่ยวหรือจะไปหาที่พักที่ไหนดีๆมาแชร์ให้เพื่อนๆดูกันแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้พอเท่านี้ครับสวัสดีครับ